อยากจะเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะอุ้ย แมงเกาะ น้าแกทำอะไรจะซอยแล้วเหรอ อ๋อน่าจะซอยแล้วมั้งคะ อ๋อไอ้นุ่นน่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าโอ๊ยเดาใจไม่ถูกค่ะตากล้อง งง ไม่น่าจะซอยละน่าจะวิ่ง5 นาทีก่อนเห็นแกถอยขึ้นไปเราก็งงว่าแกทำอะไรจะซอยหรือเปล่า คือเดาใจน้าไม่ถูกนะคะว่าน้าแกจะทำอะไร อันนี้ มันเป็นงานแบบเนี้ยแกจัดการของแกเลยตามสเต็ปเลยค่ะเราจะไม่อะไรมากมาย แค่บอกว่าเข้าตรงแปลงไหนแค่นั้นค่ะจบทุกอย่างน้าเคลียร์ น้าแกจะถอยหน้าจะถอยหลังจะซอยหรือจะทำอะไรก่อนก็เรื่องของแกแล้วทีนี้ค่ะ แต่กล้องก็เลยงงๆนะคะว่าน้าแกคืออะไรยังไง อ๋อน่าจะวิ่งเพราะว่าข้างนาทีว่าจริงๆมันยังไม่หมดนะโอ้ยชุด อันตราย นั่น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  แบบนี้ค่ะอันตรายมาก แล้วพี่ๆเพื่อนๆค่ะจ้างรถไถตัดหญ้าเข้าสวนอย่าเดินตามนะคะและข้างหลังก็ไม่ได้ข้างๆก็ไม่ได้ตรงไหนก็ไม่ได้ค่ะอันตรายมากๆ สั่งงานเขาแล้วก็ รอค่ะรอถ้าจะสั่งอะไรเพิ่มก็รอเขาจอดรถหรือไม่ก็ รีบด่วนๆมากๆจะให้เขาลุนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นระหว่างนู้นก็ ดักหน้าแล้วโบกให้จอดค่ะ เราให้นาเขา ทำให้ แล้วก็อย่าเพิ่งเดินตรวจงานตามหลังนะเขาตัดหญ้าไปแล้วเดินตามหลังแบบเนี้ยเดินเก็บจอกมั่งเดิน เหวี่ยงรอบต้นมั่งอย่านะคะให้รถเขาไปไกลๆก่อนหรือออกไปก่อน พ้นระยะ2โสดก็ไม่ได้ เนี่ยให้เขาพ้นอย่างนี้ไปก็ได้แบบนี้ค่ะเห็นไกลๆเนี่ยค่อยทำ ไอเดินระยะประชันชิดนี่อย่านะคะอันตรายจริงๆเราไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างล่างนะคะรถเขาเหวี่ยงนะแกมองไม่เห็นหรอก แกหันไปมองมามองข้างหลังอะไรจริงแหละแต่แกมองเครื่องตัดหญ้าแกมันลงดีไหมอะไรดีไหม มันอะไรหรือเปล่าแกไม่ได้มองคนนะคะ ว่าใครอยู่ข้างหลังหรือแล้วเขามองไม่เห็นด้วยว่าอะไรอยู่ข้างล่างคนขับอ่ะเขาลากไปเรื่อย บางทีมีไม้บางทีมี หินอย่างเงี้ย ถ้าซวยจริงๆโชคร้ายจริงๆนี่คือ น็อตขาดอันตราย แต่ว่าส่วนมากเรื่องน็อตขาดนี่ของเราไม่มีนะคะ มันมีเหมือนกันแหละแต่ว่า นานละ หลายปีมาละ น้าแกน็อตขาด แก ยังไงอะ โชคดีส่วนนั้น รู้สึกรอบนั้นตากล้องจะซื้อน้ำไปให้แก แล้วก็เอาไอ้อะไร น็อตไปให้ แกไอ้นี่จอดรถพอดี เครื่องตัดหญ้าน็อตขาดไม่ใช่เครื่องตัดหญ้าดิใบมีดน็อตขาดมีดนะมันไปปักที่ต้นยางนะคะ ปักเข้าอย่างลึกอะคิดดูสภาพถ้าดูคน หลังจากวันนั้นมานะ แกแบบ แกจำเลย แต่ก่อนแต่ไรแกบอกแกขับรถไถคันไหนก็ไม่เป็นแบบนี้ มันไม่เคยขาดแกสำรวจแกลืมวันนั้นแกบอกตัดหญ้าหลายวันแล้วลืมแล้วอะไรก็ไม่รู้แกว่า มัน ปักจริงๆปักเข้าต้นยางใบมีดนะคะแหลมๆมันหนักด้วยมีดเราหนักเป็นกิโล หลังจากวันนั้นนะคะน้าแกก่อนลงงานแกสำรวจตรวจน็อตก่อน พักเที่ยงแกก็ตรวจก่อน แกจะตรวจตอนเช้าก่อนลงงานแล้วก็ ตอนเที่ยงถ้าแกจะตรวจนะแกดูน็อตดูอะไรของแกว่ามันไอหัวน็อตอะมันขาดมันกินไหม มันเป็นอันนี้มันไม่ใช่หัวน็อตแบบ ของ มันใส่ใบมีดโดยตรงนะถ้าใส่ใบมีดโดยตรงมันจะฝังเลยไง พอมันฝังปุ๊บขออภัยค่ะ มันเวลาเราตัดไปโดนดินโดนอะไรมันจะแบบ คือมันฝังไปกับคานเลยใช่ไหมคะมันจมไปเลยมันก็จะไม่นี่แต่นี่คือน็อตซื้อมามันหัวมันก็จะล้นออกมาค่ะ น็อตธรรมดาเลยไม่ใช่น็อตใบมีด มันก็จะล้นออกมา พอล้นออกมาแล้วทีนี้มันหมุนไปเรื่อยโดนดินโดนอะไรมันก็แบบสึกหรอไปเรื่อยนั่นแหละที่มันหลุดมันขาดแล้วพอที่พอเวียงไปปุ๊บมันหลวม มันก็ปลิวได้เลยประมาณนั้นนะคะแต่ถ้าของมันแท้ๆเนี่ย นานใช้เถอะ แต่นั่นแหละ แพง แพงนิดนึง แต่ทีเนี้ยนั้นอ่ะใช้น็อตปกติเนี่ยค่ะน็อตธรรมดามันก็เลยแบบ นี่เลยหลังจากนั้นน้าแค่นี้ค่ะสำรวจตรวจน็อตตรวจใต้คานแกใต้ท้อง ก่อนแกจะทำงาน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วโชคดีอย่างสวนวันนั้นสวนนั้น ไม่มีใครเข้า แกอยู่บนรถคนเดียว แต่ก็เอาน็อตไปให้แกแล้วก็ซื้อไอ้น้ำเครื่องดื่มให้แกแหละ บำรุงกำลังเลยนะแกบอก ตากล้องมาดูไอ้นี่ พาไปดูรอยมีดปักโห โคตรน่ากลัวเลยค่ะ อันตรายมากค่ะ อย่างที่บอกเลยเนี่ยรถตัดหญ้าเข้าสวนอย่าเดินตามนะคะ ห่างได้ห่างถอยได้ถอย หนีไปให้ไกลๆค่ะ สั่งงานคนขับนี่เดี๋ยว รอเขาพัก หรือไม่ก็ยืนรอตรงข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ แล้วโบกจอดเลย ตะโกนดังๆรถไถคันไหนก็แล้วแต่นะ <laughs> ตะโกนดังๆนะเพราะว่าคนขับเขาอยู่บนรถไถเนี่ยเขาไม่ได้ยินเสียงเรา แกพูดกับเราเราก็ยังไม่ได้ยินเลยบางที นะเราอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะนี่เดี๋ยวนี้ก็ยังลากไป นี่ตากล้องเห็นต้นเนียง เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย ไม่ใช่กินกับเขาแต่ไปดูเฉยๆว่ามีลูกไหม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์เชียร์90ขอบคุณที่เพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ตากล้องผิดพลาดแล้วขออภัยด้วยนะคะแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ นะพี่ให้ดูตัวอะไร ร้อนหมดแล้วเนี่ยอยู่กับน้าคนขับเนี่ย หวาดระแวงค่ะแกชอบหลอน น่าจะงูหรือเปล่า โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยังไงเชียร์90สวัสดีค่ะอันนี้ต้นเนียงนี่ที่ตะก้องบอกจะมาดูเดี๋ยวดูก่อนมีลูกไหม เผื่อมีเก็บไปฝากป้าสักหน่อยป้าเขากิน โอ้ยฉุด